มาจ้า
เฮ็ดน้อยๆเฮ็ดน้อยๆเอาเจาะ
หมูจุ่ม นี่เส้นแก้ว เขาเอิ้นเส้นแก้วเลยเนาะ
เส้นโยก
แต่เส้นยกถ้ายายเอิ้นผิด <laughs> โอ้พี่น้องผักขี้ริ้วเว้นผักขี้ริ้ว30 กีบนะคะ หมูสไลด์แล้วก็สามสั้นมาเด้อมากินหมูจุ่มกับแม่ไก่เฮ็ดแล้วแล้ว ตอนนี้กำลังตั้งหม้อนะคะนั่นน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะเป็นผักนอกจากผักกะละมังหน่อยโพด นี่ก็จะเป็น กุ้ง <coughs> เป็นหมึก หมึกกรอบแล้วก็ แมงกะพรุน มามาจ้า อย่างนี้แม่
ฮะ
เอาอะไรลูก
มันมีใสบ่แม่
ฮะ
แมงกะพรุนใส
Den var baby.
หืมแมงกะพรุนใสกับแมงกะพรุนสีเหลืองที่มันเป็นเส้นเป็นอันนั้นแหม
มาแซ่บๆจ้า
เอ้ยแมงกะพรุนแม่เอาใส่นี่บ่
อะไรลูกก็โคสปิสะ
Men det handlar
น้ำจิ้ม โอ้ยเราเปิดประตูแล้วแมงวันกับเขา ลุยนา <laughs> ยานแมงวัน
แม่บ่เบียร์บ่
มันก็เอากุ้งออกลูกต้มโดนไหล
มันแข็งดิเขาให้ลวกเฉยๆนะ
เอาจุ่มน้ำจ้ะ
เอาจุ่มจึ๊บก็เอาออกเลยเด้
อะไรคะ
เอามือกระจุ่มปุ๊บก็เอาคืนเลยเด้
โอเคค่ะ
ผมบ่ลวกสุกเด้
ลวกที่เธอสบายใจ
ลวกที่เธอสบายใจ
เอาที่เธอสบายใจ
แซ่บแมงกะพรุนนี่นะ
แมงกะพรุนแซ่บอุ้ยควันนั่นล่ะ
อะไร
อันนี้30 กรีบนะคะ
โอ้ยแมวกินหลาย
มา30 กรีบ30 กรีบ
30 กรีบ
แปลว่า
ว้ายมันกระตกใจตื่น
เอ้าปลาหมึก
ปานมีแต่บูกินได้หลาย เมื่อเงี้ยเดินตะกินเดินตะกิน
เส้นแก้ว
อย่างบ้านเขาจะเคยปลูกทุเรียนหรือว่าเกิดแม่
ราดน้ำจิ้ม
ทุเรียนห้ามปลูกใส่ใกล้ต้นอีหยังเลย
มีแต่เขาให้สวน
นั่นคือต้นทุเรียน
หมูสไลด์
ถ้าเกิดปลูกใส่ใกล้ต้นอีหยังปุ๊บ
30 กลีบนะ
ตาย
พี่น้อง 30 กีบ
เสียงข้าว อย่าซิดแห้ง อย่าเฮ็ดแห้ง บอกว่าอย่าซิด โอ้เมียมันอันนั้นเต็มหัว
บอกว่าจะซิดเนี่ยแต่จะหันไปเส้นเต็มหัว
ไม่ทันแล้วอ่ะจิ
นั่นแหละ
ไม่ทันแล้ว
สามพัน ปลาหมึก ลวกโดนหลายจนว่าน้อย กรอบ
หาแต่ได้มากินเฮา
กินแล้วมีความสุข น้องหมูสไลด์เนี่ย ครับ สามชั้นสไลด์
จะยุ่งมีดเร่งเด้อ
แมงกะพรุน ตาม 10 กีบเนี่ยของมักได้แหละ
แมงขวดมันใหม่
มันมี 20 กีบบ่ มันมีแต่ 30
ก็สาม แต่แมงกะพรุนจะเห็นไหม
แม่บอกว่าให้เอาถุงใหญ่ถุงใหญ่ถุงน้อยมาไว้มันกินน้ำแม่
วันเนี้ย
บ่อยากไปนำไว้เด้
วันเนี้ยกินซื้อไหนๆ วันที่เหลือมันก็
วางแรกเต็มตู้เย็นไป
แต่ว่าเสือนะมึงอย่างเช่มึงอย่างเช่
แม่นั่นเราก็ซิบใหญ่อยู่ข้างๆ เพราะว่าเอาอย่างละนิดละน้อย เพราะว่า
เออ
โอ้ เด้งๆ พี่น้อง
จังได๋หลาย
เด้งอีหลี จังได๋ล่ะแนวซื้อหลายเนาะคุณ
ไอ้ลูกชิ้นเด้งอ่ะ หรือหมูเด้ง
หมูเด้ง
รถกะห้าง
กุ้งอันมันมีมัน
สาวทั้งสี่กับพิมพ์บ่หยุดถืกด่าไปผู้ละดอกหาย
ดีดี
ผู้ใด
<laughs> สาวทั้งสี่นะ
เป็นหยัง
<laughs> มันพิมพ์หลายเขาก็ซ่อมรถอยู่ห้องก็ฮ้อนตากแดด <laughs> สูว่าพิมพ์ดูแต่จะนี่สนอก หายไปดับปะนี้
บ่สุก
กระดาษให้แย่นั่นล่ะ
มาจับ
แซ่บ
เอาไปปาดปาดเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาบ่กุ้งตัวใหญ่สิแม่
กุ้งตัวใหญ่สะใจครับ
อืม
หมึกกวก
ไม่เห็นยากเลยซ่อมหมอน้ำมาให้รู้ได้จังได
มะระก็มีในตู้เย็น ถ้าจะกินกุ้งแช่น้ำปลา สามชั้นสไลด์พี่น้อง
ตู้เย็นก็ใหญ่นำบ่ทันซื้อกับข้าวก็ได้
เรียกว่าผิดขนาด
กระดาษมาอยู่ชั่วคราวได้นะเจ๊
นี่ขนาดตาออดหรือ <laughs> มานะมันเนี่ยมีแค่อาหารไทยนะ
ขนาดตะออดประมาณ
ยังว่าได้มีอาหารฝรั่งอีกแยมเยิ้มยังบ่ได้มานะ <laughs> แยมเยิ้มมาเนี่ยว่าหมดสิทธิ์
มันบ่สุกนะ
เอ้าเด้งอีกสั่น
มันเดือดอยู่พุ่นน่ะเบิ่งอยู่นี่อยู่ แต่ว่าแม่เป็น ผู้ดีอังกฤษซื่อๆ
มึงมันกุ้ง
เป็นจุ่มฟ้าเป็นจุ่มฟ้าๆสั่นบ่ ลองปลาหมึกดู
คุณน่ะมันกุ้งย่อยหยดๆตับ
อ่า
มันกุ้งย่อยหยด
ไอ้สีดำๆว่าแม่นมันได้อย่าไกลขี่มันเนี่ยนะ
ๆแม่นขี่มันแยกออกแล้วเนี่ยมัน
บ่ อ๋อ
หัวกุ้ง
บ่ผมเราว่ามันขี่
อืม ขี่ใหญ่ล่างย่างดี
ผู้ใดสิทางดี
ผู้ใดสิล่างดี
ถ้ามันสีแปลกๆดิ
เนี่ยเพิ่นบ่เหลืองๆในมันกุ้งใส่ต้มยำนี่สุดยอดเลย
งั้นก็ต้องลวกให้สุกกว่านี้
เฮ้ยเห็นบ่เขาย่างกุ้งมันแม่น้ำตัวใหญ่ มันพอ
โอ้เผ็ดแหมมีของไปกินแต่เผ็ดแล้ว
เยิ้ม
เมื่อเจ้ากรรมมากรรมนึงเนี่ยมาไปกินชาบูนี่ <laughs> เมื่อ200คุณเนี่ยนะ มันคือเอากำไรคักจะเลยคือ เอาข้าวกับบุมีหอดเสียงมาที่นี่
ๆเนี่ยกุนเชียง
แพงซื่อๆ
สดน้ำมันฮ้อน
ข้าวของแพงเก่าล่ะ
อืม
ข้างเบิ่งมัน
รู้จักปุ๊บกระแทกกำมือ
ว่าสินั่งกินข้างนอก พี่น้อง มันฮ้อน <laughs> ก็เลยนั่งข้างใน
ก็คือเป็นนางใส่ขวาน เอามานั่งข้างผมบ่ ผมจะเป็นนางหัวซุป
ให้กิน
แล้วมันพัดว่ามันพัดใส่ตุ่มๆ ใส่เจ้า หน้าแหล่แล้วจะบอกให้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
มือกะแหล่คักแล้ว
หน้าแหล่นะ จะบอกให้ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
โอ้ เส้นอันนี้นะ เส้นแก้ว
มันกินทั้งช่องไง
กินใจเย็นๆ ก็จะอีแม่บอกเจ้าของนั่งจิ้มแข้ว กินใจเย็นๆ กินหลายๆ <laughs> ว่าเจ้าของนั่งจิ้มแข้ว <laughs> กินเข้าไป <laughs> กินเข้าไป กินแล้วกินมันคุ้ม กินหลายๆ เจ้าของนั่งจิ้มแข้วอิ่มแล้ว แปลก หมาเป็นหยังมันคือสนิทได้เหมือน
ให้จันหอมชิม ยายจันหอมสุดซิ่ง มาเด้อ มาพี่น้องมากินจ้ะ เห็ด มันเห็ดนะจ๊ะ น้ำจิ้มรสเด็ดของแม่ไก่ทำเอง
มันเป็นใส่มันเข้าไปทั้งดุนนี่บ่
บ่ได้ มันก็ผ่านจ้ะ
อ๋อ
มันเห็ด เรียกว่าผ่านไป ว่าผ่านดูบ่ได้
คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า บ๊ายบายจ้า กินข้าวก่อนพี่น้อง
เออ เห็ดอันนี้ก็ดี